สงคราม ชิงเจ้าการเงินโลกดอลลาร์นะครับทำเอาราคาทองแกว่งไกวชนิดใจหายใจคว่ำวันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับ ช่วง law and order ครับมารู้จักเรื่องสิทธิและเสรีภาพกันจริงๆสักทีนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ สงครามที่แท้จริงนะครับก็คือสงครามในการชิง ความเป็นเจ้าการเงินโลก ในเวลานี้ประทุขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับ ดัชนีชี้วัดก็คือราคาทองคำนั่นเองซึ่งใจหายใจคว่ำกันมากทีเดียวหลายท่านที่เป็นลูกศิษย์ผมก็โทรมาปรึกษาด้วยความกังวลนะครับ ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าทองคำนะเวลานี้ถามว่าราคาขึ้นไหมราคาขึ้นครับ หนึ่งครับถ้าท่านไปดูกราฟราคาทองคำย้อนหลัง1ปีท่านจะพบว่ามันมีการปรับฐานอยู่ตลอด และปรับฐานใน ขาขึ้นครับ การปรับฐานก็คือราคา average ราคาเฉลี่ยนั่นเองครับไปดูกราฟได้ครับ แต่ในขณะเดียวกันครับในระยะสั้นแน่นอนครับทองคำจะขึ้นหรือลงนั้นมันสลับกับหุ้นครับ หุ้นนั้นถ้ามีข่าวดีหุ้นจะขึ้นนะครับ ถ้ามีข่าวร้ายหุ้นจะลงแต่ทองคำนั้นถ้ามีข่าวร้ายทองจะขึ้นครับ และก็ถ้ามีข่าวดี ทองจะลงครับ ก่อนหน้านั้นครับเกิดเหตุการณ์ระเบิดในกรุงเบรุตนะครับประเทศเลบานอนครับ ภาวะตึงเครียดของโลกในทุกสมรภูมิครับ ค่อยๆถีบราคาทองคำในระยะสั้น ขึ้นมา จนไปสุดเพดานทำนิวไฮครับที่ 2,073 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ แล้วก็ล่วงมาแรงครับผ่านเส้น 1,900 ลงมาที่ 1,800 กว่าๆนะครับแต่ณเวลานี้ครับทองคำนั้นต้องถือว่า ได้ฐานของราคาใหม่ครับ อยู่ที่ประมาณ 1,920 1,930 จากเดิม นั้นนะครับอยู่ต่ำกว่า 1,900 นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,800 เศษๆเท่านั้นนะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมครับณเวลานี้ราคาทองคำนั้นได้เพิ่มขึ้นอีกยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆตามเส้นกราฟที่มันเกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา1ปีครับ เนื่องจากว่าความเปลี่ยนแปลงในเชิงข่าวสารนั้น นะครับข่าวลบข่าวบวกนั้นนะครับ <coughs> ขอไปครับมันเป็นเพียงปัจจัยในระยะสั้นเท่านั้นครับ สำหรับท่านที่เทรดทองในระยะสั้นเนี่ยถ้าท่านเข้าใจกฎเกณฑ์นี้นะครับท่านก็สามารถเทรดทองได้เหมือนเทรดหุ้นเลยนะครับท่านก็สามารถใช้ ability ในการเทรดหุ้นมาเทรดทองได้เนื่องจากว่ามันอยู่ที่ short term ครับซึ่งในหลักสูตรของผมก็ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับมันใช้ได้หมดครับไม่ได้หมายความว่าทองมันจะต้องขึ้นอยู่ตลอดเวลาหรือลงอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเข้าใจสถานการณ์ของราคาทองคำกับข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่านะครับมันสามารถที่จะสร้างโอกาสให้เราได้ตลอดเวลาครับแต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวครับในภาพรวมท่านก็จะเห็นว่าราคาทองปรับฐานขึ้นมาครับแต่ถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาวต้องใจนิ่งๆสักนิดหนึ่ง ช่วงที่ผ่านมาครับราคาทองคำเมื่อเกิดเหตุการระเบิดในกรุงเบรุตครับ มันลากราคาทองขึ้นไปสูงครับ แล้วพอเกิดข่าวจากปูตินนะครับว่ารัสเซียสามารถคิดค้น วัคซีนนะครับในการเอาชนะโควิด -19 ได้นะครับซึ่งโควิด -19 ก็เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ เศรษฐกิจโลกชะงักงันนะครับก็ทำให้เกิดข่าวดีราคาทองก็ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วนะครับแต่ก็ดิ่งลงมาภายในไม่เกินชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็กลับขึ้นไปได้อีกครับ นอกจากนี้ครับการที่ปูตินให้ข่าวดังกล่าวครับมันเกิดปรากฏการณ์ก็คือกองทุน ETF ครับกองทุนทองคำระหว่างประเทศขนาดใหญ่ซึ่งเวลาซื้อเวลาขาย ทีหนึ่งมันมีผลกระทบต่ออุปสงค์อุปทานผลกระทบต่อ price mechanism ผลกระทบต่อราคานั่นเองครับก็คือทำให้ราคาทอง ดิ่งตัวลงมาอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาแล้วนะเวลานี้นะเวลาที่ผมจัดรายการทองคำอยู่ที่ระดับ 1,941 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนเป็นฐานที่มั่นคงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวครับจะเห็นได้เลยว่าปัจจัยในเรื่องทองคำในเรื่องหุ้นในเรื่องอะไรหลายอย่างปัจจัยที่มันอยู่เป็นคลื่นใต้น้ำ ข้างล่างมันก็คือปัจจัยในสงครามช่วงชิงอำนาจการเงินโลกครับ ระบบการเงินโลกเดิมก็คือระบบที่ดอลลาร์เป็นใหญ่นะครับระบบที่การซื้อขายน้ำมันทำในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ที่เรียกว่าเปโตรดอลลาร์ การทำสัญญาซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศตกลงกันในสกุลเงินดอลลาร์ครับในขณะเดียวกันครับ อำนาจของดอลลาร์ยังมีไปถึงแบงก์ชาติทั่วโลกที่ต้อง มีเงินทุนสำรองในรูปแบบของทั้ง ทองคำนะครับและในรูปของสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาสกุลเงินดอลลาร์ถูกใช้เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธในทางเศรษฐกิจนะครับในการแทรกแซงทางการเมืองทั้งในรัสเซียในอิหร่านในจีนครับประเทศเหล่านี้ก็คงไม่ยอมนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนมาถือสำรองทุนนะครับสำรองระหว่างประเทศในรูปเงินดอลลาร์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับทั้งในจีนในรัสเซียในอิหร่านรวมทั้งในตุรกีครับแล้วก็แบงก์ชาติในหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปตะวันออกก็เริ่มสำรองเป็นทองคำเยอะขึ้นแบงก์นะครับของโปแลนด์นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็เรียกทองคำคืนจาก Bank of England ครับ ในด้านของประเทศที่ถูกรังแกครับเขาก็เริ่มมีการสะสมทอง อย่างไรก็ตามครับ สื่อในฟากของพันธมิตรตะวันตกอย่างบลูมเบิร์กของออสเตรเลียก็บอกว่าการที่รัสเซียกับจีนเนี่ยร่วมมือกันนะครับในการที่จะลดอิทธิพลลดความสำคัญของสกุลเงินดอลลาร์นั้นแทบไม่ได้มีผลอะไรเลย นะครับแทบไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับบอกว่าทุกวันนี้ครับในโลกการใช้เงินสกุลดอลลาร์ในการค้าการขายก็ยังอยู่ในปริมาณที่เท่าๆเดิมอยู่ที่ประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับบูมเบิร์กก็ยอมรับว่าณเวลานี้ครับ สัญญาซื้อขายสินค้าต่างๆระหว่างรัสเซียกับจีนในไตรมาสที่1นะครับ ประมาณ 50% ครับ จีนกับรัสเซียเริ่มมาใช้เงินสกุลยูโรครับ ในการซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศครับ นอกจากนี้ครับบูมเบิร์กยังบอกว่าในส่วนของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นทุกวันนี้ แบงก์ชาติทั่วโลกก็ยังสำรองเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในรูปดอลลาร์อยู่ถึง 60% ด้วยกัน ซึ่ง การให้ข่าวของบูมเบิร์กก็เพื่อยืนยันว่าดอลลาร์ยังมีความเข้มแข็งแข็งแรงแต่เราก็ต้องประเมินด้วยเพราะว่าบูมเบิร์ก เป็นสื่อของพันธมิตรตะวันตกนั่นเองแต่ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือณเวลานี้ครับแม้ว่าเงินสกุลหยวน แม้ว่าเงินสกุลรูเบิลยังไม่ใช่สกุลสำคัญของโลกครับ แต่รัสเซียและจีนก็คงดำเนินแผนต่อไปแบบขั้นบันไดก็คือถ่ายเทเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ต้องใช้ เป็นตัวเงินนั้นให้อยู่ในรูปของสกุลเงินยูโรลงมาก่อนเพราะว่ายูโรถือว่าเป็นเงินสกุลที่เข้มแข็งที่สุดรองลงมาจากดอลลาร์นั่นเองนี่ก็คือปัจจัยที่อาจจะเป็นปัจจัยลบก็คือการสั่งสู้ของพันธมิตรอเมริกาพันธมิตรตะวันตกที่พยายามรักษาระบบเงินสกุลดอลลาร์นะครับการซื้อการขายทั่วโลกแต่อย่างไรก็ตามเราก็ปฏิเสธ ไม่ได้ครับว่าแผนการในการ de-dollarization ครับการลดอิทธิพลของเงินสกุลดอลลาร์นั้นมีอยู่จริงตั้งแต่ ในช่วงกลางๆปีต้นปีนะครับไตรมาส 2 ช่วงต้นๆนะครับ ถ้าท่านจำได้ก็มีเรื่องสงครามราคานะครับสงครามเปโตรหยวนที่รัสเซียทำกับ ซาอุดิอาระเบียจนทำให้กิจการน้ำมันในสหรัฐนั้น ล่มสลายกันไปเป็นทิวแถวเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับ ข่าวที่อาจเป็นบวกกับทองคำก็คือณเวลานี้ครับจีนเริ่ม launch นะครับเริ่มดำเนินโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลหยวนนะครับก้าวหน้าเพิ่มขึ้นครับ โดยมีการพัฒนาโครงการนี้มาเป็นเวลา 6 ปีแล้วครับล่าสุดครับ4แบงก์ใหญ่ของจีนจะเริ่มทดสอบแล้วนะครับหลังจากเดิมมีการทำโปรโตคอลเป็นที่เรียบร้อย นะครับ4แบงก์ใหญ่ดังกล่าวก็ได้แก่ Bank of China ครับ China Construction Bank นะครับ Industry and Commercial Bank of China แล้วก็ Agriculture Bank of China ครับ4แบงก์ใน sector สำคัญทั้งสิ้นนะครับก็จะเริ่มใช้ดิจิทัลหยวนแล้วนะครับในเมืองเซินเจิ้นนั่นเองนั่นหมายความว่า สกุลเงินที่เป็นสกุลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเมื่อถ้าสามารถใช้ได้ขึ้นมาจริงๆแน่นอนครับมันก็จะไปกวาด ระบบแบงก์กระดาษแบงก์กงเต็กนะครับระบบการโอนเงินระหว่างประเทศอย่าง SWIFT ก็จะ เป็นไดโนเสาร์นะครับที่ถึงเวลาที่จะถูกดาวหางชนนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นจีนมีคนถึง 1,300 ล้านคน ขนาดทางเศรษฐกิจใหญ่กว่าสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนในอนาคตไม่นานนี้เนื่องจากว่ามีกำลังคนในการพัฒนาแล้วคนของจีนนั้นก็มีคุณภาพเนื่องจากว่าตัวผมเองมีประสบการณ์การไปเรียนในต่างประเทศแล้วก็นักศึกษาจีนเยอะก็คนเก่งๆก็เยอะมากจีนลงทุนในเรื่องนี้ในช่วงที่ผ่านมาไปเยอะมากครับ ในขณะเดียวกันครับ แม้ว่ารายเล็กรายน้อยเวลานี้จะแห่กันขายทองทำกำไรกันเอาไปกินเอาไปใช้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับปรากฏการขายทองนะเวลานี้ครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็มีข่าวว่าทองที่อยู่นั้นก็ส่งออกไป ต่างประเทศเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฮ่องกงครับ และก็ปรากฏการณ์ในทางกลับกันครับคนที่หันมาซื้อทองเปิดบัญชีทองในเวลานี้ครับพุ่งขึ้นกว่า 3% จากรายงานของห้างทองฮั่วเซ่งเฮงนะครับมีบัญชีที่ซื้อขายทองของคนที่มีเงินรายขนาดกลางขนาดใหญ่50ล้าน100ล้านพันล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง3เท่าครับเพราะบทวิเคราะห์ต่างๆที่เป็นในเชิงลึกนั้นนะเวลานี้ทองเป็นขาขึ้นแต่ในขาขึ้นในระยะสั้นๆ short term มันก็มีการกระตุกตัวสั่นไหวไปตามภาวะข่าวสารบ้านเมืองนั่นเองซึ่งในเรื่องนี้นั้นดอลลาร์จะถูกล้มหรือไม่นะครับทองคำจะขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ไปเรื่อยๆสุดท้ายผลจะเป็นอย่างไรแต่สถานการณ์ณวันนี้เป็นแบบนี้นะครับสถานการณ์ณวันนี้มี2ฝ่ายฝ่ายดอลลาร์กับฝ่ายที่จะ de-dollarization นะครับซึ่งแน่นอนผลกระทบที่ตามมา ปัจจัยที่เป็นพื้นฐานทั้งหลายโดยภาพรวมนั้นเป็นปัจจัยที่ลากให้ทองคำขึ้นและในส่วนของวัคซีนโควิด -19 นั้นตราบใดก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้มีการนำมาใช้รักษาจนเกิดผลจริงๆข่าวก็คือข่าวครับ สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis นะครับ ท่านจะได้เห็น ปัจจัยที่เป็นพื้นฐานทั้งหมดณเวลานี้เนี่ยปัจจัยต่างๆทำงาน นะครับมากขึ้นทั้ง geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์โลกซึ่งตึงเครียดทั้งในเรื่องโควิด -19 ทั้งในเรื่องสงคราม hybrid war ทำงานอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญครับอย่าเพิ่งประมาทณเวลานี้ครับเศรษฐกิจโลกทรุดตัว มากมายแล้วก็เป็นปัจจัยที่จะตามมานะครับผมเป็นคนที่พูดแล้วไม่พูดหลังเกมครับพูดล่วงหน้าอย่างเรื่องราคาทองคำครับคอร์ส Trade in Crisis จัดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 12 มกราคม นะครับ ต้นปีเลยนะครับแล้วก็ราคาทองก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้ไม่ได้มีแค่ทองคำครับมีสินแร่อื่นๆนะครับที่หลังจากนี้นักลงทุนสามารถนำไปปรับกลยุทธ์ในการวางแผนการลงทุนได้แล้วเมื่อวิกฤตดำเนินการไปนะครับเราจะทำอะไรกันได้หลังจากวิกฤตตอนเศรษฐกิจใกล้ฟื้นตัวไซเคิลของเศรษฐกิจทั้งหมดครับมี โอกาสอยู่ทั้งสิ้นครับที่ผ่านมาใครที่เรียนกับผมทั้งเทรดหนึ่งเนี่ยรับกันไปเต็มๆต้องบอกคำนี้ต้องกล้าพูดนะครับรับกันไปเต็มๆถ้าท่านมาเรียน Trade in Crisis ครับท่านรับเต็มทุกระยะทางครับผมกล้าพูดใน 2-3 ปีนี้จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาเยอะแยะการโยกย้ายความมั่งคั่งไม่ได้หายไปไหนครับแต่ความมั่งคั่งมันเปลี่ยนที่มันเปลี่ยนไปตรงไหนถ้าเรารู้เราย่อมได้เปรียบครับ ซึ่งนะครับท่านสามารถติดต่อไปได้ที่ Line ID ที่คุณขวัญนะครับ KS185202 KS185202 ราคาคอร์ส 4,000 บาทครับถ้าท่านมีเงินน้อยท่านก็จ่ายตามกำลังใครที่ยากจนจริงๆนะครับขอคนที่ยากจนจริงๆอยากมีโอกาสทางการศึกษาครับถือว่าผมให้ทุนการศึกษาก็คือให้ท่านเรียนฟรีนั่นเองครับช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับมาพูดเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งครับ ประเทศเนี่ยนะครับ ในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยแน่นอนครับหลักการพื้นฐานก็คือสิทธิและเสรีภาพของประชาชนครับ หลักการดังกล่าวมันเกิดขึ้นในประเทศตะวันตกครับ ท่านดูนะครับประเทศตะวันตกประวัติศาสตร์มีแต่การละเมิดสิทธิและเสรีภาพยกตัวอย่างเช่น ในช่วงยุคสมัยของนาซีครับการใช้อำนาจของรัฐตำรวจนาซีการใช้อำนาจของหน่วยเกสตาโปหน่วย SS ต่างๆเนี่ย ในการเข้าไปสืบสวนสอบสวนเนี่ย มันเข้าไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเกินสมควร คำว่าเกินสมควรหมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่ากฎหมายในยุคนาซีนั้นให้อำนาจรัฐตำรวจเหล่านั้นเกินขอบเขตแห่งความชอบธรรมให้อำนาจในการสืบสวนสอบสวนนะครับผู้นี้มีความเห็นต่างไปจากลัทธิเหยียดผิวลัทธิอารยันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนั่นเองมันก็ทำให้เกิดการรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิเสรีภาพขึ้นในระบบกฎหมายนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในการอยู่ร่วมกันในประเทศชาติบ้านเมืองนั้นแน่นอนครับมันไม่ได้มีแค่ประโยชน์ของประชาชน มันมีประโยชน์สาธารณะด้วย ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าท่านมีสิทธิและเสรีภาพในการประกอบกิจการร้านอาหารแน่นอนครับ มันไม่ได้มีแค่สิทธิ์ของท่านอย่างเดียวถ้าท่านประกอบกิจการนี้โดยไม่ถูกสุขลักษณะ อาจจะทำให้เกิดโรคท้องเสียท้องร่วงเกิดโรคระบาดตามมา ก็ไปกระทบประโยชน์ของบุคคลผู้อื่นที่เรียกว่าประโยชน์มหาชนกฎหมายก็ต้องเข้ามาคุ้มครองโดยอนุญาตให้กฎหมายนั้น สามารถแทรกแซงเข้าไปจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ นะครับโดยการตราเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิและมาตรการต่างๆก็ต้องเป็นไปโดยสอดคล้องกับความได้สัดส่วนไม่รุนแรงจนเกินไปได้สัดส่วนกับประโยชน์มหาชนที่เข้าไปคุ้มครอง นั่นเอง ดังนั้นครับความเข้าใจผิดในสังคมไทยที่ผ่านมาว่าสิทธิเสรีภาพเป็นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตนั้น ถือเป็นการบิดเบือน หลักวิชานิติศาสตร์อย่างร้ายแรงครับ มีสิทธิเสรีภาพบางชนิดเท่านั้นที่ไม่มีขอบเขตครับ ก็คือสิทธิและเสรีภาพในการนับถือศาสนา สิทธิและเสรีภาพในเชิงความคิดซึ่งอยู่ในหัวสมองครับ แต่สิทธิและเสรีภาพบางอย่างเช่นสิทธิเสรีภาพในการพูดในการทางวิชาการอะไรก็แล้วแต่ครับ สามารถกระทำได้ไปภายใต้กรอบของกฎหมาย อย่างประเทศไทยเราปัจจุบันนี้เรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ กฎหมายก็รับรองคุ้มครองระบบนี้ครับโดยกำหนดความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 102 มาตรา 116 หลายๆ มาตราครับ ไม่ให้คนกระทำการละเมิดหลักการทางกฎหมายเพื่อคุ้มครองระบอบนี้นั่นเอง ดังนั้นครับคุณมีสิทธิและเสรีภาพก็จริงแต่หากคุณพูดจาทำสิ่งใดแล้วมันไปขัดต่อกฎหมายคุณก็ต้องถูกสืบสวนสอบสวนได้รับการลงโทษนั่นเองครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตตาตัวอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ